เฮ้ยทุกคนดูคลิปนี้ดิโหเขากลายไปเป็นแบบนั้นได้ไงอะเป็นไปไม่ได้อะไม่จริงหรอกบ้าหรือเปล่า มาลองทำคลิปตัดต่อง่ายๆในมือถือเปลี่ยนไปเป็นรูปภาพ
เปลี่ยน
เอ ไอ ต่างๆ กระแสฮิตแบบนี้กันค่ะแค่เราเข้ามาที่แอป
เพียง
CapCut เราเลือกคลิปวิดีโอของเราออกมา เลื่อนคลิปไปตรงที่เราจะให้เปลี่ยนไปเป็นรูปภาพ เอ ไอ ต่างๆ ให้เรากดแคปหน้าจอเอาเฉพาะรูปภาพของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วมาที่ Kaiber เริ่มต้นเลยเลือกรูปภาพของเราออกมาค่ะ
กด
เลื่อนลงมาแล้วกดถัดไป ให้เรากดเลือก character บุคคลเป็นหลักแล้วมาพิมพ์ภาษาอังกฤษตรงนี้สามารถพิมพ์สิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปเป็นได้เลยลองพิมพ์เปลี่ยนไปสู่เมืองอนาคตก่อนนะคะ
แล้ว เรา จะ
กดถัดไปเลือก สาม ดี กดถัดไปเลือกความยาวของคลิปได้เลยค่ะ เลือกไปประมาณ สิบ วิส่วนตรงนี้เลือกจำนวนวิวัฒนาการเลือกไป
ส่วน
สิบ ค่ะ กดถัดไปแค่นี้ก็ได้คลิปวิดีโอ
กด
เอ ไอ แปลงร่างแล้วค่ะ กลับมาที่แอป CapCut เลย กดบวกเอาคลิปวิดีโอนี้มาต่อกับตรงที่เราค้างไว้ได้เลยนะคะ ลองกดเล่นดูได้คลิปที่เรากระโดดขึ้นมา
จะ
แล้ววิวัฒนาการไปสู่เมืองอนาคตเลยจ้า